สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับในเดือนพฤษภาคม 2567 นี้ถือว่าเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยยังดูมีความโดดเด่นได้ดีนะครับทำอะไรยังมีเกณฑ์กับการสำเร็จได้ดีเพียงแต่ว่าก็ยังเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะใส่ใจแคร์กับคนรอบข้างคนใกล้ชิดมากหน่อยนะครับและในเดือนนี้เดี๋ยวในช่วงปลายเดือนก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการป่วยอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก็อาจจะเหมาะกับการที่จะต้องไปตรวจสุขภาพอะไรบ้างก็ดีนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลกันว่าในเดือนพฤษภาคม 2567 เนี่ยชาวลัคนาตุลจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปแหละว่าอันนี้เป็นการพยากรณ์แบบรวมนะครับไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาตุลก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้เนี่ยดาวตัวคุณเองเนี่ยยังไปอยู่ในช่องตรงกันข้ามกับตัวนะครับเขาเรียกว่าดาวเนี่ยได้ตำแหน่งประไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตนิแต่ดาวเนี่ยมันก็ยังมีกำลังดีนะเพราะดาวเนี่ยมันได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขถือว่าก็ยังมีกำลังโดดเด่นนะครับและดาวศุกร์เวลาไปอยู่ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าได้อุดมเกณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นในมุมที่อาจจะดูเป็นจุดที่มันไม่ค่อยดีหน่อยก็คือการที่ดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประมันมีความอ่อนหน่อยนะครับและดาวมันก็เป็นพินทุบาทด้วยมันก็อาจจะมีเรื่องให้คอยกังวลให้ร้อนใจนะครับการที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในคำว่าปัตตานีคุณจะมีโอกาสที่จะต้องไปทำอะไรเนี่ยนะครับอยากให้มีคนมาร่วมหรืออยากที่จะไปร่วมอะไรกับใครซึ่งคุณมีศักยภาพดีกับการไปร่วมแหละแต่บางทีเวลาไปร่วมอะไรมันก็อาจจะมีความกังวลมีความน้อยใจเวลาไปร่วมอะไรด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าคุณค่อนข้างจะให้ความสำคัญให้ความใส่ใจกับการไปร่วมหรือคนที่คุณไปร่วมแต่ดาวมันเป็นพินทุบาทก็อาจจะมีเรื่องของความร้อนใจที่เกิดขึ้นได้นะครับคราวนี้อีกจุดหนึ่งก็คือการที่ดาวพฤหัสที่เป็นดาวใหญ่ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะซึ่งผมทำคลิปแยกไว้แล้วว่าดาวพฤหัสย้ายไปมันส่งผลอย่างไรดาวพฤหัสย้ายไปเนี่ยมันเป็นพินทุบาทมันก็อาจจะส่งผลเรื่องของการคิดอ่านสติปัญญาอะไรที่มันอาจจะดูมีเกณฑ์กับการตื้อขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นโดยหลักๆในปีนี้ของคุณเนี่ยเวลาจะทำอะไรคิดอ่านอะไรก็พยายามจะต้องคิดอ่านหลายๆรอบให้มันมีความรอบคอบขึ้นนะครับดาวตัวคุณไปอยู่ในคำว่าปัตตนิในช่วงวันที่1จนถึงวันที่21นะครับและมีดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะที่แปลว่าความสำเร็จลาภผลอยู่ร่วมด้วยในช่วง 1-14 จนถึงกลางคืนเนี่ยนั่นหมายความว่าเวลาที่คุณทำอะไรมันก็ยังมีผลที่คุณเองจะเกิดความสำเร็จได้ดีดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพลกันมันส่งผลให้คุณมีระบบการวางแผนจัดการอะไรต่างๆได้ดีถือว่ายังมีส่วนกับการเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลได้ดีทั้งการทำด้วยตัวเองหรือการทำอะไรที่ไปร่วมกับคนอื่นนะครับถึงแม้การร่วมเนี่ยดาวปัตตนินะครับคนที่ไปร่วมไปอยู่ในคำว่าอริก็อาจจะยังมีเกณฑ์ที่มันแบบขัดมีความคิดเห็นที่ต่างกันบ้างแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีส่วนกับการที่ไปร่วมและยังเกิดลาภผลเกิดความสำเร็จกับคุณได้อยู่นะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่7เนี่ยอาจจะยังคงต้องระวังอยู่เพราะดาวพุธนะครับยังไปอยู่ในคำว่าอริดาวพุธเนี่ยเป็นดาวคำพูดนะครับดาวเนี่ยมีความอ่อนกำลังเป็นประเป็นนิดอยู่นะครับและดาวพุธความหมายหนึ่งมาจากคำว่าสุภะที่แปลว่าผู้ใหญ่แปลว่าชื่อเสียงนะครับดาวไปอยู่ในคำว่าอริแล้วเจอกับราหูที่เป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์ยังต้องระวังนะพูดจาอะไรอาจจะต้องระวังเป็นเหตุแบบมีความไม่ชัดเจนกับคำพูดคำจาเนี่ยเป็นเหตุให้เสียชื่อเสียงหรือมีเหตุให้ต้องโดนผู้ใหญ่ตำหนิผู้ใหญ่ต่อว่าอันนี้ก็ยังถือว่าต้องระวังอยู่นะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่7นะครับตอนกลางคืนดาวพุธก็ย้ายเพราะฉะนั้นพอดาวพุธที่เป็นคำว่าสุภะออกจากคำว่าอริแล้วไม่ต้องเจอกับดาวราหูไอ้เรื่องของความต้องกังวลการพูดไม่ชัดเจนเป็นเหตุให้เสื่อมเสียชื่อเสียงหรือโดนผู้ใหญ่ต่อว่าตำหนิอะไรเนี่ยอันนี้ก็หมดไปนะครับการที่ดาวพุธมาสัมพันธ์กับดาวตัวคุณก็มีส่วนกับการเสริมคุณด้วยเพราะเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันทำให้คุณเองเนี่ยเวลาร่วมอะไรกับใครก็สามารถปรับตัวร่วมเข้าได้ดีด้วยได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากคู่จากการไปร่วมนะครับถึงแม้มันจะมีเกณฑ์กับการขัดกันอยู่บ้างอย่างที่บอกในเบื้องต้นแต่อย่างน้อยก็มีส่วนกับการปรับกับการร่วมอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอวันที่ 14 ตอนกลางคืนนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้าย ดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่จุดนี้เนี่ยนะครับก็มาอยู่ในคำว่ามรณะนะครับเรื่องของลาภผลความสำเร็จที่เกิดอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องของของเก่าๆการได้อะไรที่มันเป็นของเก่าเข้ามาในช่วงนั้นซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพูดในหัวข้อของคำว่าเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะครับและเดี๋ยวพอวันที่ 21 ดาวศุกร์เนี่ยก็ย้ายเข้ามานะครับมาอยู่ในจุดนี้ซึ่งดาวศุกร์ดาวตัวคุณเนี่ยย้ายมาอยู่จุดนี้อยู่ในคำว่ามรณะนะครับในมุมที่อาจจะต้องระวังอยู่บ้างก็คือเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่ามรณะเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสกับเรื่องของการป่วยอะไรที่เกิดขึ้นได้หรือมันเป็นช่วงที่อาจจะต้องไปทำอะไรในที่ไกลเพราะโดยหลักๆของคุณเนี่ยการที่ดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ในคำว่ามรณะเนี่ยดาวพฤหัสความหมายหนึ่งมาจากคำว่าสหัชชะนะครับมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการต้องเดินทางไกลบ่อยขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์กับการเดินทางไกลอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือ ช่วงนี้มันก็จะยิ่งชัดเพราะดาวศุกร์มาอยู่จุดนี้เนี่ยดาวเขาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรนะครับแต่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะซึ่งสัมพันธ์กับดาวโชคลาภมันก็อาจจะมีเรื่องของการได้โชคลาภอะไรที่เกี่ยวกับของเก่าหรือบางทีการที่คุณจะไปขายของเก่าเจรจาอะไรกับเรื่องเก่าๆอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จอะไรกับเรื่องนั้นได้ดีนะครับและเดี๋ยวพอวันที่ 25 นะครับดาวพุธก็ย้ายมาร่วมด้วยซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เนี่ยมาอยู่ในคำว่ามรณะก็อาจจะเป็นจังหวะที่เรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีเกณฑ์กับการป่วยได้นะครับหรือมันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องเดินทางไกลไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นจริงๆในช่วงเดือนนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการที่คุณอาจจะเริ่มไปตรวจสุขภาพบ้างก็ได้นะครับเพราะดาวพฤหัสเนี่ยมันมาจากคำว่าอริที่แปลว่าปัญหาที่แปลว่าการตรวจสอบก็ได้ดาวไปอยู่ในคำว่ามรณะก็อาจจะเป็นจังหวะที่ปีที่แบบอาจจะต้องไปใส่ใจกับเรื่องสุขภาพมากขึ้นหน่อยนะครับมีเกณฑ์ต้องไปตรวจไปอะไรกับเรื่องสุขภาพซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยดาวศุกร์ที่เป็นดาวเรื่องสุขภาพเองเนี่ยมันก็แข็งแรงดีเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีที่ไหนๆจะต้องไปทำอะไรกับเรื่องสุขภาพก็อาจจะเหมาะกับการไปถือโอกาสไปตรวจไปเช็คอะไรกับเรื่องสุขภาพซึ่งเวลาดาวมันอยู่ร่วมกันและมันเป็นดาวดีมันก็น่าจะเป็นผลดีกับการตรวจอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคุณ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ไม่มีดาวอะไรมาอยู่ในช่องการเงินแต่ดาวการเงินของคุณดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริและก็ยังอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าอริเนี่ยมันก็อาจจะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมันก็มีเกณฑ์กับการสะดุดมีเกณฑ์กับการติดขัดมีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันหรือบางทีถ้าได้เงินอะไรมาเนี่ยมันก็อาจจะใช้เงินไปกับเรื่องของการใช้จ่ายไปกับเรื่องของหนี้สินนะครับซึ่งจริงๆในปีนี้สำหรับคนชาวลัคนาตุลเนี่ยนะครับการที่ดาวพฤหัสที่เป็นดาวอริไปอยู่ในคำว่ามรณะมันแปลว่าหนี้สินมันมีเกณฑ์กับการจะลดลงไปหมดลงไปเสื่อมลงไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นช่วงปีที่ทำอะไรมากับการปลดหนี้ตัดหนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องดีซึ่งในเดือนนี้ก็เช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยก็ต้องเจออยู่กับดาวพุธที่ความหมายหนึ่งมาจากคำว่าวินาศมันก็อาจจะมีเหตุกับการบางทีก็ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของลูกหลานบริวารหรือใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการสนองนิดตัวเองซึ่งบางทีก็อาจจะใช้จ่ายแบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันก็ได้นะเพราะวินาศมันหมายถึงการแบบ ไม่มีที่มาที่ไปไม่ได้แพลนไว้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งในช่วงก่อนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7เนี่ยยังเป็นช่วงที่เรื่องของการเงินยังดูติดขัดอยู่เยอะหน่อยเพราะการมีดาวพุธที่มาจากคำว่าวินาศและเป็นดาวไม่ดีมาตกอริเนี่ยนะครับมันก็ส่งผลไม่ค่อยดีกับเรื่องการเงินแต่เดี๋ยวพอตั้งแต่วันที่7ไปดาวพุธเขาย้ายออกดาวการเงินของคุณก็เหลืออยู่กับดาวอังคารซึ่งถึงแม้จะยังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริยังมีเกณฑ์กับการติดขัดบ้างแต่อังคารกับราหูเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุลมกันเวลาอยู่ร่วมกันมันยังส่งผลกับการคล่องตัวกับการโฟลว์อะไรกับเรื่องของการเงินได้ดีเพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีเกณฑ์กับการติดขัดได้แต่ก็ยังมีโอกาสกับการลื่นไหลกับเรื่องของการเงินได้อยู่เรื่องที่บอกครับมันก็อาจจะเป็นช่วงที่ชัดเจนว่าใช้เงินไปกับเรื่องของการแก้ปัญหานะครับกับเรื่องของการตัดเรื่องหนี้สินอะไรต่างๆในจังหวะนี้นะครับส่วนในเรื่องของการขายการเจรจาการติดต่ออะไรเนี่ยนะครับในช่วงปีนี้นะครับเวลาคุณจะต้องขายเจรจาอะไรเนี่ยคุณอาจจะต้องเผื่อเวลาไว้หน่อยเพราะว่าดาวพฤหัสที่เป็นคำว่าสหัชชะเรื่องของการขายการเจรจาเนี่ยดาวมันไปอยู่ในคำว่ามรณะมันมีเกณฑ์ล่าช้ามันมีเกณฑ์จะต้องรอเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้มันก็เป็นหลักๆจากการที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยมันก็จะมีผลหลักๆประมาณแบบนี้ซึ่งในเดือนนี้ก็มีผลลักษณะนี้เช่นกันนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่14ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับแล้ววันที่21ดาวศุกร์ย้ายซึ่งดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเรื่องโชคลาภไปอยู่ในคำว่ามรณะนะครับไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่เขาเป็นคู่มิตรกันนะครับและดาวอาทิตย์ตำแหน่งนี้เนี่ยก็เด่นได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับนั่นหมายความว่าบางทีการที่จะมีโชคลาภกับการขายการเจรจาอะไรที่มันเกี่ยวกับการขายของเก่าขายทรัพย์สินเก่าๆอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะมีเกณฑ์กับการจะขายอะไรที่มันเป็นเรื่องของของเก่าซึ่งมีเกณฑ์อาจจะได้เงินจากด้านนั้นก็ได้นะครับในจังหวะนั้นซึ่งอาจจะเป็นช่องทางที่ดีกับเรื่องการขายการเจรจาอะไรในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีตุล หรือมันเป็นจังหวะกับการที่ถ้ามองไปเกี่ยวกับการเงินนะครับมันมีโอกาสกับการจะได้พวกเงินชดเชยเงินประกันอะไรที่มันอาจจะคืนกลับมาในลักษณะที่เป็นตัวเงินในด้านนั้นก็ได้ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวจันทร์นะครับในเดือนนี้ไม่มีดาวอะไรมาอยู่ในช่องการงานของคุณก็เดี๋ยวเราก็ไปดูการเดินทางของดาวจันทร์ดาวการงานของคุณกันนะครับแต่ว่าถ้ามองจากเรื่องอื่นองค์ประกอบอื่นนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยช่วง1ถึงวันที่7เนี่ยการที่มีดาวพุธยังโคจรอยู่ในตรงนี้และยังตั้งสัมพันธ์อยู่กับดาว ราหูที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะเรื่องของลูกน้องเรื่องของบริวารเนี่ยนะครับดาวเนี่ยไปอยู่ในคำว่าอะไรอยู่แล้วมันมีเกณฑ์ที่ลูกน้องบริวารจะสร้างปัญหาหรือปัญหาที่เกิดจากลูกน้องบริวารมันเกิดได้ง่ายอยู่แล้วในขณะที่ในเดือนนี้ต้นเดือนก่อนวันที่7เนี่ยดาวพุธที่เป็นดาวคำว่าวินาศมาสัมพันธ์ด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีปัญหาที่เกิดจากลูกน้องสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นได้เหมือนกันในช่วงต้นเดือนนะครับส่วนดาวอังคารที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเองนะครับไปอยู่ในคำว่าอรินะครับการทำอะไรที่เกี่ยวกับการเงินก็ต้องระมัดระวังเพราะมันมีเกณฑ์กับการมีปัญหามีอุปสรรคที่มันจะต้องเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับส่วนดาวพุธอีกความหมายหนึ่งมาจากคำว่าสุภะที่แปลว่าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะครับดาวไปอยู่ในคำว่าอรินั่นหมายความว่าก่อนวันที่7เนี่ยมันยังมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีปัญหากับคุณก็ได้นะครับและดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้เป็นประเป็นนิดบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเจ้านายผู้ใหญ่ไม่เป็นผู้ใหญ่นะครับ อาจจะแบบมีเกณฑ์กับการตำหนิต่อว่าคุณแบบไม่มีเหตุผลอันนี้ก็อาจจะต้องทำใจแหละเพราะดาวมันเป็นลักษณะแบบนั้นแต่เดี๋ยวพอตั้งแต่วันที่7ตอนกลางคืนนะครับดาวพุธย้ายออกไอ้เรื่องของปัญหาที่จะเกิดจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับต่อว่าตำหนิอะไรเนี่ยมันก็ลดลงไปนะครับและก็อาจจะลดปัญหาที่จะเกิดจากเรื่องของลูกน้องด้วยนะครับคราวนี้ถ้ามาดูจังหวะที่ดีๆกับเรื่องของการงานนะครับก็อาจจะช่วง แรกเนี่ยครับก็คือช่วงวันที่6ถึงวันที่8มันเป็นจังหวะที่ดาวการงานของคุณเนี่ยนะครับไปอยู่ในจุดนี้นะครับจังหวะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะที่ดาวพุธเนี่ยเขาย้ายมาในวันที่7แล้วมันก็จะมีช่วงที่คาบเกี่ยวกันซึ่งดาวจันทร์ดาวการงานของคุณเนี่ยนะครับอยู่ตำแหน่งนี้เขาได้ตำแหน่งอุจจาวิราชดาวมันมีกำลังเด่นได้ตำแหน่งมหาจักรมีกำลังดียิ่งใหญ่ดีนั่นหมายความว่าถ้ามันมีงานอะไรที่ได้มาช่วงนี้มันจะเป็นงานใหญ่ๆนะครับถึงแม้มันอาจจะดูยากหน่อยแต่ว่ามันจะเป็นงานใหญ่และดาวเนี่ยเขาไปเจอกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่มิตรกันซึ่งดาวพุธเนี่ยมาจากคำว่าสุภาช่วงนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีส่วนกับการสนับสนุนกับเรื่องการงานของคุณได้ดีนะครับมีโอกาสกับการได้งานใหญ่ที่เป็นงานสร้างชื่อเสียงสร้างโปรไฟล์ของตัวเองได้ดีเพราะดาวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวที่ดีๆด้วยกันเลยนะครับ วันที่ 11 ถึงวันที่ 12 นะครับดาวการงานก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยดาวจันทร์เขาเพิ่งเลยจุดพีคมานิดนึงเขาเรียกว่ายังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขถือว่ามีกำลังเด่นอยู่นะครับและไปอยู่ในคำว่าสุภะในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยดาวพุธที่เป็นคำว่าสุภะก็มาเล็งตัวคุณมาอยู่ร่วมกับดาวตัวคุณแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นจังหวะที่มันมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ดีผู้ใหญ่มีส่วนกับการช่วยสนับสนุนผลักดันกับเรื่องของการงานการทำอะไรที่ต้องการสปอนเซอร์การขอสปอนเซอร์การขออนุมัติอะไรจากผู้ใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดี และวันที่ 13 จนถึงวันที่ 15 ก่อน 14:47 นาทีนะครับดาวการงานก็มาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรเลยนะครับถือว่าก็มีความมั่นคงดีช่วงนี้ถ้าดีลงานอะไรได้ก็จะเป็นงานที่มันมั่นคงระยะยาวถาวรได้ดีช่วงวันที่ 15 ตั้งแต่ 14:47 นาทีจนถึงวันที่ 17 นะครับดาวการงานไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะแน่นอนมันแปลว่าจะมีงานเข้ามานะครับแถมดาวจันทร์ตำแหน่งนี้เนี่ยมันได้ปทุมเกณฑ์ก็ถือว่าเป็นที่ชื่นชอบนะครับเป็นที่นิยมกับเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นจังหวะนี้มันอาจจะมีโอกาสกับการได้งานเข้ามาดีถึงแม้บางทีดาวจันทร์โดนดาวเสาร์เล็งอาจจะดูมีความอึดอัดกับงานที่ต้องทำหน่อยนะครับแต่ถือว่ายังมีโอกาสกับเรื่องการงานได้ดีแถมดาวการงานไปอยู่ในคำว่าลาภะในขณะที่ณตอนนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวราภะไปอยู่ในคำว่ามรณะงานที่ได้มันอาจจะเป็นงานเก่าที่อาจจะมีโอกาสกับกลับเข้ามาได้อีกในจังหวะนี้ก็ได้หรือจังหวะจะต้องไปจัดการงานในที่ไกลแต่ถือว่ายังมีโอกาสกับการได้งานเข้ามาในจังหวะนี้ วันที่ 18 ถึงวันที่ 20 ก่อน 13:23 นาทีนะครับดาวการงานไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศแต่เวลาดาวจันทร์ไปอยู่ตำแหน่งนี้นะครับดาวมันได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคแสดงว่ามันก็ยังมีโชคกับเรื่องของการงานแหละเพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในคำว่าวินาศก็อาจจะเป็นแบบงานที่มันอาจจะได้แบบไม่ได้คาดคิดเข้ามาในจังหวะนั้นนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนคำว่าวินาศเนี่ยดาวเขาก็มาเล็งตัวคุณอยู่ในจังหวะนั้นแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะได้งานจากเรื่องต่างประเทศงานที่ไม่ได้คาดว่าจะได้อาจจะมีจังหวะที่จะได้ในช่วงนั้น และต่อเนื่องกันนะครับตั้งแต่วันที่ 20 13:23 นาทีไปจนถึงวันที่ 22 ดาวจันทร์ดาวการงานมาทับตัวเพราะฉะนั้นจังหวะดาวการงานมาทับตัวมันก็มีงานเข้ามาให้จัดการอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยดาวตัวของคุณเองเนี่ยไปอยู่ในคำว่ามรณะก็อาจจะต้องไปจัดงานที่ได้เนี่ยอาจจะต้องไปจัดการในที่ไกลหรืองานเก่าเนี่ยมันมีโอกาสกับการเข้ามาได้ดีมากกว่าในจังหวะนั้นส่วนจังหวะที่ต้องระวังก็คือตั้งแต่ต้นเดือนเลยครับในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 2 ก่อน 11:02 น.เนี่ยนะครับมันเป็นจังหวะที่ดาวการงานของคุณไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประมันมีความอ่อนนะครับหรือบางทีมันเป็นงานที่ต้องไปทำอะไรแทนคนอื่นนะครับแต่อีกจุดเสียหนึ่งก็คือมันเป็นจังหวะที่ราหูล่าจันทร์มันทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานมันดูมีความจุกจิกมีความยุ่งยากเพราะฉะนั้นบางทีต้องไปแทนคนอื่นด้วยคุณก็อาจจะต้องตรวจเช็คหรือสอบถามเรื่องหน้าที่ที่จะต้องไปทำให้ดีเพราะบางทีมันอาจจะดูมีความยุ่งยากที่เกิดขึ้นกับคุณได้มากหน่อยในจังหวะนี้ และอีกจังหวะหนึ่งก็คือวันที่ 4 ตั้งแต่ 13:50 น.จนถึงวันที่ 6 ก่อน 16:13 น.นะครับดาวการงานไปอยู่ในคำว่าอรินะครับก็แน่นอนงานช่วงนี้มันอาจจะดูยากปัญหาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะดิวงานอะไรตกลงงานอะไรก็อาจจะต้องรายละเอียดให้ดีเพราะค่อนข้างจะเป็นงานที่ยากเหมือนกับเขาต้องการให้คุณจัดการปัญหาซึ่งมันก็มีปัญหาเยอะอยู่ในช่วงนี้และช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 นะครับดาวการงานไปอยู่ในเรื่องการเงินนี่แหละแต่ตำแหน่งนี้ดาวมันได้ตำแหน่งนิดนะครับดาวมันมีความอ่อนและในขณะที่เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยก็ยังอยู่ในคำว่าอริเพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงที่งานที่เข้ามาช่วงนี้มันจะเป็นงานยิบยิบย่อยๆและบางทีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์ที่คู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินมันมีจังหวะกับการมีปัญหากับการเงินได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังงานที่ต้องไปเกี่ยวกับด้านการเงินในช่วงนี้ และอีกช่วงหนึ่งนะครับก็ช่วงวันที่ 27 ตั้งแต่ 15 นาฬิกาไปจนถึงวันที่ 29 เป็นจังหวะที่ดาวการงานมาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเป็นประอีกรอบก็จะมีงานที่คนอื่นโยนมาให้เป็นงานที่ต้องไปทำอะไรแทนคนอื่นนี่แหละก็ยังคงต้องระวังเพราะมันมีเกณฑ์ที่จังหวะนี้เนี่ยนะครับเรื่องการเงินมันยังอยู่ในจุดที่มันเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นการจะไปแทนคนอื่นต้องคุยกันเรื่องของผลตอบแทนเรื่องการเงินให้ดี มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้เนี่ยดาวความรักของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริทั้งเดือนนะเพราะฉะนั้นมันง่ายที่จังหวะกับการจะขัดแย้งกันมีปัญหากันได้ง่ายขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับเพียงแต่ว่าดาวตัวคุณเองเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ในคำว่าปัตตนิคุณเองค่อนข้างให้ความสำคัญใส่ใจยอมทำอะไรต่างๆตามคู่คุณนะครับถือว่าคุณค่อนข้างใส่ใจและทำตามแหละนะครับซึ่งดาวเนี่ยมันเป็นพินทุบาทบางทีมันก็อาจจะมีความนอยมีความน้อยใจที่เกิดขึ้นกับคุณด้วยเหมือนกันนะครับแต่ในมุมที่ดีก็มีนะครับก็คือการที่มีดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวตัวคุณในช่องความรักเนี่ยซึ่งดาวอาทิตย์มาจากคำว่าลาภะในช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 ตอนกลางคืนเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าคู่เองเนี่ยถึงแม้จะมีเกณฑ์กับการขัดกับคุณง่ายแต่บางทีเขาก็ยังมีส่วนกับการนำพาลาภผลช่วยให้เกิดลาภผลความสำเร็จอะไรต่างๆได้ดีเหมือนกันถึงแม้จะมีความคิดอะไรที่มันคอยจะต่างคอยจะขัดกันก็ตามนะครับถือว่ายังมีส่วนกับการนำพาลาภผลอะไรที่เกิดขึ้นได้อยู่นะครับหรือการที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในคำว่าปัตตานีและร่วมกับดาวโชคลาภเนี่ยจริงๆคุณก็จะมีโชคลาภกับเรื่องของความรักอะไรต่างๆด้วยนะเรื่องกับเกี่ยวกับเพศตรงข้ามเพียงแต่ว่าดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้ามยิ่งสำหรับคนโสดเนี่ยดาวมันยังไปอยู่ในคำว่าอริมันอาจจะมีเกณฑ์กับการดูไม่ค่อยเข้ากันได้ smooth มากนักนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอตั้งแต่วันที่ 7 ไป ดาวพุธที่ย้ายออกเนี่ยก็จะส่งผลดีกับเรื่องของการขัดกันหรือการมีคำพูดจาทะเลาะแซะนะครับเป็นเหตุให้ขัดแย้งนะครับเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยดาวพุธที่อ่อนกำลังและสัมพันธ์อยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวของการที่แบบพูดจาอะไรกันแรงๆดาวพุธอยู่กับดาวราหูด้วยบางทีมันก็แบบพูดแบบต่างคนก็ต่างพูดจาอะไรกันบางทีแบบ เอาแต่ใจอะไรแบบนี้นะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่คุณดูเอาแต่ใจพูดจาแซะอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นเหตุให้คุณร้อนใจเพราะฉะนั้นพอดาวพุธย้ายออกเนี่ยในมุมที่ดีก็คือไอ้เรื่องของการโดนพูดจาอะไรที่ไม่ค่อยดีพูดจาแรงๆเนี่ยมันก็ลดลงถึงแม้ดาวมันยังอยู่ในคำว่าอริมันยังมีเกณฑ์ที่มันจะขัดกันได้อยู่แหละนะครับแต่อย่างน้อยมันเหลือแต่ดาวอังคารกับดาวราหูที่มันเป็นดาวคู่ธาตุกันมันเป็นดาวธาตุลมนะครับมันก็อาจจะเป็นแบบอะไรที่ขัดกันแวบเดียวเดี๋ยวก็หายอะไรประมาณแบบนี้ก็อยู่ในมุมที่ดีขึ้นนะครับแถมดาวพุธมาอยู่จุดนี้มาอยู่ในช่องปัตตนิที่แปลว่าความรักเนี่ยดาวมาจากคำว่าสุภะก็จะส่งผลต่อเรื่องของการให้เกียรติการเชื่อใจอะไรกันที่เพิ่มมากขึ้นดาวพุธมาเจอกับดาวศุกร์อันนี้เป็นดาวคู่ธาตุน้ำมันก็ส่งผลต่อการปรับอะไรเรื่องต่างๆให้มันดูเย็นขึ้นกว่าเดิมนะครับพอวันที่14 ตอนกลางคืนดาวอาทิตย์ย้ายไปอย่างน้อยในช่องความรักก็ยังเหลือดาวศุกร์กับดาวพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำกันก็ยังถือว่ายังค่อนข้างเย็นต่อกันได้ดีปรับกันได้ดีอยู่นะครับคราวนี้พอวันที่ 21 ดาวศุกร์เขาก็จะย้ายนะครับพอดาวศุกร์ย้ายมาอยู่จุดนี้เนี่ยนะครับและเดี๋ยวพอ 25 ดาวพุธก็ย้ายมาด้วยนะครับคราวนี้ดาวศุกร์มาอยู่จุดนี้ตัวคุณไปอยู่ในคำว่ามรณะมันก็อยู่ในสภาวะที่บางทีคุณเองก็อาจจะดูเบื่อเบื่ออะไรง่ายเหมือนกันนะครับส่วนในขณะที่ดาวคู่ของคุณยังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอาริคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคู่เองก็ยังดูแบบทำอะไรเอาแต่ใจเพราะเขาอยู่กับดาวราหูที่เป็นคำว่าปุตตะทำอะไรแบบเด็กๆทำอะไรดูแบบ เอาแต่ใจอะไรประมาณแบบนี้ซึ่งมันก็อาจจะยังมีเกณฑ์ที่ขัดกันได้แต่ในจังหวะนั้นดูคุณเองอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจไม่ค่อยให้น้ำหนักหรือบางทีอย่างที่บอกครับคุณอยู่ในจังหวะที่แบบเบื่อๆกับเรื่องต่างๆอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะไม่ค่อยได้สนใจกับเรื่องคู่ของคุณมากนักแล้วนะครับคราวนี้สำหรับคนโสดนะครับจริงๆการที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในจุดนี้แล้วมีกำลังดีเนี่ยนะครับมันอยู่ในคำว่าปัตตนิและอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นคำว่าลาภะโชคลาภที่มันอยู่เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความนิยมนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างอ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟกับเรื่องของความรู้สึกได้ง่ายอยากมีใครมาร่วมอยากไปร่วมอะไรกับใครเพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างจะดูใฝ่หากับเรื่องความรักในขณะที่ดาวความรักเนี่ยมันยังไปอยู่ในภพเรือนที่ไม่ค่อยดีมันอาจจะมีเกณฑ์กับการขัดกันกับคุณหรือดูไม่ค่อยจะเข้ากันได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยรออีกนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวพอ เดือนมิถุนาเนี่ยดาวความรักจะมาอยู่ในบ้านตัวเองดาวมันจะได้ตำแหน่งเกษตรมันจะดูมีความมั่นคงมีความเสถียรกับเรื่องของความรักได้ดีขึ้น มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภคือดาวอาทิตย์นะครับในเดือนนี้ช่วงวันที่1ถึงวันที่14ตอนกลางคืนเนี่ยดาวโชคลาภไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตานีและจุดนี้นะมันเป็นจุดที่ดาวอาทิตย์เนี่ยมีกำลังพีคที่สุดและได้ตำแหน่งมหาอุดเพราะฉะนั้นมันยังเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่คุณยังมีเกณฑ์กับการมีโชคลาภอะไรที่มันเป็นลาภใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆสำเร็จอะไรแบบโดดเด่นที่เกิดขึ้นเพราะดาวเนี่ยนอกจากเล็งตัวคุณยังอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวตัวคุณด้วยนะครับดาวศุกร์อีกความหมายหนึ่งมาจากคำว่ามรณะถ้ามองว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของของเก่าที่มันมีเกณฑ์กับการจะได้เข้ามาเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับด้านของมรดกตกทอดนะครับซึ่งอาจจะสัมพันธ์มาจากทางคู่อะไรแบบนี้มันก็มีเกณฑ์ที่คู่จะให้อะไรที่มันโอนมรดกหรือให้อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับของเก่าอะไรแบบนี้มันมีเกณฑ์ที่จะได้รับมาจากเรื่องของทางคู่ได้ค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่7ดาวพุธย้ายมาร่วมนะครับจริงๆในมุมที่ดีเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือดาวเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องของชื่อเสียงเนี่ยมาสัมพันธ์กับดาวโชคลาภมันก็ส่งผลดีทำให้คุณเองมีโอกาสกับการเติบโตได้รับการสนับสนุนอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับพอวันที่14ตอนกลางคืนเนี่ยดาวอาทิตย์เขาก็ย้ายคราวนี้ดาวโชคลาภเนี่ยย้ายจากจุดนี้ไปอาจจะไม่ได้มีกำลังพีคที่สุดแล้วแต่ดาวเนี่ยเพิ่งเลยไปช่องเดียวดาวยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขถือว่ายังมีกำลังเด่นอยู่นะครับและไปเด่นในคำว่ามรณะก็อาจจะเน้นว่าเรื่องของโชคลาภอันนี้อาจจะเฉพาะเจาะจงเลยว่าถ้าจะได้อะไรมันจะได้อะไรที่มันเป็นของเก่าได้อะไรที่มันไปได้รับในที่ไกลๆนะครับหรือถ้าจะมองเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการได้สำเร็จลุล่วงกับเรื่องนั้นนะครับยิ่งเดี๋ยวพอเฉพาะวันที่ 21 ที่ดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าของบ้านคำว่ามรณะมาแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรด้วยเนี่ยยิ่งชัดเจนเลยว่าอยากเปลี่ยนย้ายอะไรจะเกิดขึ้นได้ดีนะครับมีเกณฑ์ชัดเจนกับการจะได้โชคลาภอะไรสำเร็จลุล่วงกับเรื่องของมรดกกับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ ด้านของของเก่าที่จะได้รับเข้ามานะครับหรือแม้แต่การที่จะไป ขายเจรจาอะไรกับเรื่องเก่าๆการจะขายของเก่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะดาวพฤหัสที่เป็นดาวคำว่าสหัชชะเนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวโชคลาภของคุณซึ่งมันเจอกันมันก็จะทำให้มีความสำเร็จกับเรื่องของการเจรจาการขายได้ดีเพียงแต่ว่ามันไปเจอกันในคำว่ามรณะก็คือไปเจรจาในที่ไกลหรือขายอะไรที่มันเกี่ยวกับของเก่าๆอันเนี้ยมันก็จะมีเกณฑ์ทั้งได้ของเก่าแล้วก็ขายของเก่าที่จะเกิดความสำเร็จในจังหวะนี้สำหรับ ชาวลัคนาราศีตุลหรือถ้าจะมองอะไรที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็จะเป็นจังหวะที่ดีถ้าจะไปทำการตรวจทำการรักษาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเพราะดาวพฤหัสที่เป็นคำว่าอริซึ่งหมายถึงการตรวจก็ได้นะครับไปอยู่ในคำว่ามรณะและสัมพันธ์ดีกับดาวโชคลาภแปลว่าผลของการตรวจก็จะอยู่ในจังหวะในจุดที่มุมที่ดีกับตัวคุณนะครับคราวนี้ส่วนสำหรับนักเสี่ยงโชคก็การที่ช่วง 1-14 ตอนกลางวันเนี่ยดาวโชคลาภอยู่กับดาวตัวคุณและมีกำลังเด่นมากก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภแบบเด่นๆนะครับจากการตัดสินใจของคุณเองซื้อด้วยตัวคุณเองหรือบางทีจะไปร่วมนะครับกับใครนะครับมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้ดีแบบเด่นชัดนะครับแต่พอ 14 กลางคืนไปแล้วเนี่ยพอไปอยู่ในคำว่ามรณะเนี่ยมันอาจจะดูโอกาสกับการได้มันอาจจะดูน้อยลงเพราะมรณะบางทีมันอาจจะต้องไม่แน่นอนเปลี่ยนแปลงนะครับหรือมันอาจจะเฉพาะหน่อยว่าถ้าคุณจะเสี่ยงโชคหรือจะมีโชคอะไรเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นแบบแนวทุกขลาภหรือบางทีไปเสี่ยงโชคอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของพวกไปพบเจอเรื่องของความสูญเสียความตายหรือไปงานศพไปอะไรเงี้ยนะครับเอาตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับด้านของความตายงานศพอะไรพวกนี้อันเนี้ยเอามาเสี่ยงโชคหรือบางคนไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมนะครับหรือว่าไปจังหวะไปตรวจอะไรเงี้ยเอาเลขห้องเลขอะไรพวกนั้นมาใช้กับการเสี่ยงก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่มีโอกาสกับการที่จะมีโชคในช่วงหลังวันที่ 14 ไป และนี่ก็คือการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ